สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ajarn A Channel นะครับ ที่เราจะช่วยคุณเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ พี เอ็ม พี หรือ Project Management Professional นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อสำคัญในส่วนของ Challenge ที่สองนะครับ ก็คือ Starting the Project ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่ สอง ที่สำคัญมากในกระบวนการจัดการโครงการ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ โดย Action ของ พี เอ็ม นะครับในการ Starting the Project นั้น ขั้นตอนแรกนะครับมีส่วนสำคัญกำหนดวิธีการและแนวทางที่เหมาะสมในการบริหารโครงการนะครับ Determine appropriate project methodology, methods and practice ก็เริ่มต้นด้วยการเลือกวิธีการและแนวทางการทำงานที่เหมาะสมกับลักษณะของโครงการของเรานะครับ เช่น ถ้าโครงการของเราต้องการมีความยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนได้รวดเร็ว เราอาจจะเลือกใช้ Agile นะครับ แต่ถ้าต้องการโครงสร้างที่แน่นอน Waterfall อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า การเลือกวิธีการที่ถูกต้องจะช่วยเพิ่มโอกาสให้โครงการประสบความสำเร็จ ส่วนอันที่สองนะครับที่ พี เอ็ม ต้องพิจารณานะครับก็คือการวางแผนและการจัดการขอบเขตของโครงการ Plan and Manage Scope การวางแผนขอบเขตโครงการเริ่มจากการระบุว่าโครงการต้องทำอะไร จากนั้นให้แบ่งงานออกเป็นส่วนๆ ย่อยๆ เช่นการทำ ดับเบิลยู บี เอส เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่ทีมทำอยู่ในขอบเขตที่กำหนดไว้ และช่วยลดความเสี่ยงที่งานจะหลุดนอกเป้าหมาย ในส่วน action ที่สามนะครับก็คือการวางแผนและการจัดตารางเวลาหรือว่า Plan and Manage Schedule เมื่อเราเข้าใจขอบเขต scope งานของโครงการแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับแต่ละงาน เราสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น Gantt Chart เพื่อวางแผนและการติดตามความคืบหน้า รวมถึงระบุ milestone สำคัญ เพื่อให้ทีมสามารถเห็นภาพรวมของโครงการได้ชัดเจนครับ ใน action ที่สี่นะครับของ พี เอ็ม ก็คือการวางแผนและการจัดการงบประมาณและทรัพยากร Plan and Manage Budget and Resource นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงบประมาณอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากครับ เพราะการวางแผนงบประมาณต้องพิจารณาทั้งต้นทุนที่จำเป็นและทรัพยากรที่ต้องใช้ เช่น บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ การบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้น การขาดแคลนทรัพยากรระหว่างโครงการนะครับ ถัดไปนะครับใน action ที่ ห้า ของ พี เอ็ม ก็คือการวางแผนและการจัดการคุณภาพของผลิตภัณฑ์และผลลัพธ์ Plan and Manage Quality of Product and Deliverables คุณภาพเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ การวางแผนและการจัดการคุณภาพหมายถึงการกำหนดมาตรฐานที่โครงการจะต้องปฏิบัติตาม รวมถึงกระบวนการตรวจสอบ เพื่อให้มั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ได้มาตรงตามความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ส่วน action ถัดไปนะครับ action ที่หกนะครับก็คือการบูรณาการแผนการจัดการโครงการนะครับ ก็ในขั้นตอนที่ถัดมาก็คือ Scope Time Cost และ Quality นะครับ ในขั้นตอนที่หกนั่นคือการ Integrate Project Planning Activity นะครับ ก็คือเมื่อแผนทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการนำแผนทั้งหมดมาบูรณาการหรือการ integrate เพื่อการทำงานเป็นไปทิศทางเดียวกันนะครับ การ integrate นี้จะช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนแผนได้ทันที หากมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างโครงการนะครับ Action ถัดไปนะครับก็คือ Action ที่ เจ็ด คือการวางแผนและการจัดการจัดซื้อจัดจ้าง Plan and Manage Procurement นะครับหากโครงการของคุณต้องการจ้างงาน หรือซื้อวัสดุอุปกรณ์ การวางแผนการจัดการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ เพราะเราต้องเลือกประเภทของสัญญาที่เหมาะสม และการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจน จะช่วยลดปัญหาในระยะยาวได้นะครับ Action ที่ แปด นะครับของ พี เอ็ม ก็คือการสร้างโครงสร้างการบริหารโครงการก็คือ Establish Project Governance Structure นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างการบริหารโครงการ ก็คือการช่วยกำหนดบทบาทและความรับผิดชอบของทุกคนในทีม เช่น ใครเป็นคนตัดสินใจ ใครมีหน้าที่รายงานผล การมีโครงสร้างที่ชัดเจนจะช่วยลดความสับสน หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับ starting the project นะครับ พี เอ็ม ต้องมีการวางแผนและการจัดการปิดโครงการหรือ phase นะครับ ก็คือ plan and manage project phase closure ก็สุดท้ายก็อย่าลืมวางแผนสำหรับการปิดโครงการครับ เพราะว่าการปิดโครงการอย่างมีระบบ เช่น การตรวจสอบว่าทุกงานเสร็จสมบูรณ์ไหม การรวบรวมบทเรียนที่ได้จากโครงการหรือ lesson learn เนี่ยก็จะช่วยให้คุณและทีมพัฒนาการทำงานในโครงการถัดไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น challenge ที่ สอง นะครับใน พี เอ็ม พี Exam นะครับสำหรับคอร์สของอาจารย์นะครับ นี่ก็คือเนื้อหาในหัวข้อ starting the project ทั้งหมดนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไอเดียใหม่ๆสำหรับการเตรียมสอบ พี เอ็ม พี นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Challenge ที่ สาม นะครับ Doing the Work ครับ สวัสดีครับ
อยากสอบผ่าน พี เอ็ม พี และก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก สมัครเรียนกับ PMI Academy Pro ได้แล้ววันนี้